สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ CozTul Channel วันนี้ก็กลับมาสู่ช่วงมาออกกำลังกายกันดีกว่าครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบหก แล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกาย ก็เช่นเดิมนะครับสำหรับตอนเช้าและตอนเย็น สิบ นาทีครับ ตอนเช้า ปฏิบัติกันเลย ทนไว้ครับ อีกนิดเดียว เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนเช้าเจอกันอีกทีตอนเย็นครับ ในตอนเย็นนะครับก็เช่นเดิมเลยครับ สิบ นาทีครับ ไปกันต่อ สู้ๆครับ สู้ๆครับ อดทนอีกอึกเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยสำหรับวันที่ สามสิบหก นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ